เก็บตกโค้งสุดท้ายใครจะปังงวดนี้ 17 มกราคม 67
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะเหลือเพียง1วันเท่านั้นก็จะประกาศผลสอบแล้วนะคะมาพบกับเก็บตกโค้งสุดท้ายซึ่งคลิปนี้แอดมินจะนำชุดตัวเลขที่ยังหลงเหลือเอามาฝากในคลิปนี้เลยนะคะบางคนบอกเรียนวิชาคิดเลขแล้วปวดหัวเลขเยอะหนูตาลายคล้ายจะเป็นลมค่ะครูโอ้ยตายแล้วนะคะจักสิเอาตัวใดตัวนั้นก็มักตัวนี้ก็มักเบิ่งคักๆก็มีแต่ตัวงามๆว่าซ่านนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาดูกันที่การบ้านชุดนี้กันดีกว่าเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้ก่อนอื่นแอดมินต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเป็นข้อมูลใหม่สำหรับใบนี้เป็นเลขจากอาจารย์วิกนั่นเองเป็นข้อมูลใหม่เขาบอกงวดที่แล้ว30ธันวาคมอาจารย์ให้3ตัว789 2ตัวก็มี89และสำหรับงวดใหม่นะคะทุกคน17มกราคมอาจารย์ให้มาแล้วนะคะขนมไทยงวดนี้3ตัวหางเดียว1 2 4 2ตัวตัดเล่นก็จะมี1 2 1 4และ24นั่นเองนะคะแอบติด16มาด้วยนะคะสำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์วิกงวดนี้มาลุ้นกัน1 2 4จะเข้าไหมสำหรับงวดนี้17มกราคมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของผีน้อยให้โชคฉบับใบสีฟ้านะคะทุกคนคนละคนกันให้นะคะแต่ว่าเป็นฉบับผีน้อยให้โชคสีฟ้านั่นเองนะงวดที่แล้วให้3ตัว981อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าตัดเล่นถึงจะเข้านะคะตัวตัดตัวเจาะของเขาไม่มี98นะคะทุกคนดูจากภาพนี้ได้เลยและสำหรับงวดใหม่17มกราคมให้มางวดนี้เด่นที่เลข1 2ตัวจะมี14 15 16 17และ18แล้วก็มีเลขเบิ้ลมาด้วย1หางนั่นก็คือเลข11นะคะทุกคนอ่ะสำหรับ3ตัวผีน้อยให้โชคฉบับสีฟ้าให้มาจะมี2หางด้วยกันนั่นก็คือเลข116กับ119อีกครั้งนะคะ116กับ119นั่นเองอ่ะงวดนี้จะมีเลขเบิ้ลไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้คนชอบซื้อเลขนั่นเองให้มา17มกราคม2ตัวบนฟ้าลงล่างเน้นตรงๆจะมี59 37 57 39 49และเลข36นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงรู้สึกว่าจะเด่นที่เลข9แล้วก็เลข3ด้วยนะมาลุ้นกันสำหรับคนชอบซื้อเลขงวดนี้จะเข้าไหมนะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลขเด่นเลขดังมากๆด้วยนั่นก็คือเลข59นั่นเองนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นเลขของอาจารย์แมวให้มางวดนี้17มกราคมนะคะจะมีเลข 25 82 และเลข 04 อีกครั้งนะคะ 25 82 และ 04 เลขของอาจารย์แมวก็มีเพียง 3 หางเท่านั้นนะคะทุกคนสำหรับงวดนี้เอามาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์แมวจะเข้าไหมนะคะดูเลขอาจารย์แมวแล้วเรามาดูเลขอาจารย์คมกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้อาจารย์คมให้มาฝั่งซ้ายงบน้อยให้จัดชุดนี้นั่นเองนะคะ3ตัวเน้นๆ519 กับ 852 519 และ 852 นะคะทุกคนและสำหรับฝั่งขวานะคะ2ตัวลงล่างชุดเด่นของอาจารย์คมเลยตัวเน้นนั่นก็คือเลข 35 กับ 95 นะคะ 35 และ 95 นั่นเองนะคะแน่นอน2ตัวลงล่าง 35 นี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้ใบนี้ก็ 35 2ตัวลงล่างเม็ดเดียวเช่นเดียวกันมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของอาจารย์คมจะเข้าไหมในส่วนของ3ตัวนั้น 519 915 ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นเลขดังเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้มาลุ้นกันเลขของอาจารย์คมจะเข้าไหม 17 มกราคมนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นเลขจากแอดหนุ่มนั่นเองนะคะให้มา 17 มกราคมนะคะวิ่งบนฟ้าตัวเดียวเลยนั่นก็คือเลข 1 จะเป็น 1 อะไรนะคะทุกคนบางคนก็ชอบเลข 1 เช่นเดียวกันแอดมินก็ชอบเลข 1 แต่ว่าก็ชอบเลข 0 ด้วยนะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับแอดหนุ่มนะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากคุณเต้ยให้มานั่นเองเป็นซองลับคุณเต้ยงวดนี้ 17 มกราคมเด่นที่เลข 9 ให้มาจะมี 93 90 99 นะคะหมัดเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลข 68 นั่นเอง 3 ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข 813 สำหรับเลขของคุณเต้ยนะคะทุกคนมาลุ้นกันคุณเต้ยก็ให้เลขเบิ้ลมาด้วย 99แอดมินเห็นบางคนก็บอกว่าชอบเลข 99 นะมาลุ้นกันว่า 99 จะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นคู่มือเสี่ยงโชคนั่นเองนะคะทุกคนโดยให้ดูล่วงหน้า1งวดนะคะถ้า 17 มกราคมก็ต้องดูของงวด 1 กุมภาพันธ์นั่นเองซึ่งงวดที่ผ่านมา 30 ธันวาคมก็ต้องดูของงวด 17 มกราคมปรากฏว่าก็เข้านะคะทุกคน 544 นั่นเองในนี้ในตารางก็มีเลข 5 เลข 4 ด้วยนะคะสำหรับงวดใหม่นะคะเราก็ต้องดูของงวด 1 กุมภาพันธ์ด้วยแต่ว่าไม่เสมอไปบางครั้งก็ออกตรงๆงวดสีเขียวคืองวด 1 กุมภาพันธ์ในตารางตามภาพนี้เลยนะคะทุกคนจะมีเลข 2 เลข 3 เลข 8 เลข 5 เลข 6 เลข 1 อ่ะขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะจับเป็นเลขอะไรนะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะและสำหรับใบนี้นะคะเป็นชุด2ตัวลงล่างเน้นๆเม็ดเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 29 กับเลข 92 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 29 และ 92 นะคะเป็นชุด 2 ตัวลงล่างมาลุ้นการ 17 มกราคมนี้เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าแต่ถ้าสอบไม่ผ่านเป็นพานโรงก่อนนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะทุกคนเจอมาอีกทีหนึ่งต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลช่องน้องเบลพารวยนะคะทุกคนเป็นชุดตัวเลขจากคนศรีสะเกษนะคะนายสั่งลุย 17 มกราคม 2 ตัวบนฟ้าให้เน้นๆเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข 95 2 ตัวลงล่างให้เน้นๆ 92 แล้วก็ส่วนตรงกลางนะคะตำไทยแม่นางน้อยนะคะเขาว่ามาแบบนี้นะตำไทยแม่นางน้อย 3 ตัวเน้นๆ 925 ตัวรองก็คือ 435 นั่นเองและสำหรับ 2 ตัวลงล่างให้เน้นๆเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข 24 นั่นเองนะคะทุกคน 24 คศใหม่อาจจะมาไหมสำหรับ 2442 เรียกได้ว่างวดที่แล้วก็เป็นเลขเด่นเลขดังแล้วก็ดังมากๆอาจจะมางวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะหลังจากนั้นนะคะเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นข้อมูลใหม่เนื่องจากว่าแอดมินก็เพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้เลยเป็นเลขของอาจารย์แม่นบนฟ้านั่นเองนะเห็นเขาบอกว่าเข้าบ่อยเดินดีนะคะทุกคนโดยเฉพาะเลขเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยเข้าแทบทุกครั้งเลยนะคะและสำหรับงวดใหม่นะคะไม่ใช่2ตัวบนฟ้า2ตัวบนฟ้ากับ3ตัวอาจารย์ยังไม่ให้มาอาจารย์ให้เฉพาะ2ตัวลงล่างมาก่อนงวดนี้นะคะ17 มกราคมนะอาจารย์นั่งทางในบอกว่าเห็นเลข5ตัวเดียวนะคะทุกคนให้มาจะมี50 51 52 53 57ขออภัยค่ะ58และ59นั่นเองนะคะทุกคนเรียกได้ว่ารูด5กันเลยทีเดียวนะคะมาลุ้นกันจะเข้าไหมสำหรับเลขของอาจารย์แม่นบนฟ้าแต่ว่าชุดนี้เป็นชุด2ตัวลงล่างหากว่าเจอชุด2ตัวบนฟ้าแอดมินก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับชุด2ตัวลงล่างของเขาเลข5แอดมินก็ชอบ50 51 53สวยนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าเลขสวยของเราจะมาไหมนะคะรวมไปถึงใบสรุปเลขนะคะทุกคนนำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายปกติแอดมินก็จะนำมาฝากในช่วงคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะใบนี้เป็นใบสรุปเลขซึ่งแอดมินได้นำมาฝากแล้วตั้งแต่วันที่11นะคะทุกคน11มกราคมนำมาฝากแล้วนะสำหรับใบนี้มาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่ง17มกราคม6หางนะคะจะมี94 92 05 17 48และ18นั่นเองนะคะตัวรองจะมีเลข15กับเลข45นั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าช่วงท้ายๆเอมินก็ชอบเลขแบบ2414อยู่นะเอมินก็ติดไว้อยู่เอามาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขสรุปนะคะรวมไปถึงเลขฝันนะคะทุกคนต้องแจ้งอัปเดตอีกทีนึงสำหรับเลขฝันนะงวด17มกราคมแอดมินได้นำมาฝากแล้วนะคะเลขฝันตั้งแต่วันที่11พร้อมกันเลยกับเลขสรุปนะคะเลขฝัน3หางก็คือเลข08 27และเลข58นั่นเองนะคะแล้วก็มีฝันเพิ่มเติม1หางนะคะทุกคนแอดมินฝันเพิ่มเติม1หางก็ชอบเลขนี้อยู่นะนั่นก็คือเลข1001นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับเลขฝันเพิ่มเติมนะคะขอพิมพ์เพิ่มเติม1หาง10นั่นเองนะคะทุกคนส่วน08นั้นแอดมินก็ฝันว่าเขาจะออกเลขนี้นะคะในฝันคือออกเลข08นั่นเองมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขฝันและเลขสรุปนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยปังปังสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันในคืนหมาหอนนะคะหมาไม่หอนเราไม่มาโอ้ยตายแล้วล้อเล่นนะคะ ทุกคนแอดมินก็จะพยายามมาให้ไวๆนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บ อย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมาน สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.